บอกตรงเลยนะครับว่าแม้แต่โค้ชต้มเองที่ว่าชั่วเนี่ยก็ยังไม่เคยทำอะไรชั่วๆระดับนี้นะครับผมมาเพื่อความอยู่รอดเว้ย
Over Top Up บริการเติมเกม FIFA Mobile ราคาประหยัด งานเร็ว ปลอดภัย ถูกใจสายเติม แถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมาย เติมได้ทั้ง FIFA Mobile FIFA ยี่สิบสอง หรือเกมอื่นๆอีกเพียบ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ สาม แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อ coin ในเกม FIFA ยี่สิบสอง และ FIFA ยี่สิบสอง Mobile แบบรวดเร็วปลอดภัยต้อง FIFA สิบห้า Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับผมกับพบอีกครั้งทุกครั้งนะครับโดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับซีรีส์น้าสันติซีซั่นหก part สิบสองกันแล้วนะครับผมความเดิมจาก part ที่แล้วเนี่ยเรื่องหลักๆที่เราจะต้องทำก่อนเรื่องอื่นเลยนะก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจของบอร์ดบริหารที่มีต่อน้าสันตินะครับผมโอ้โหคุณดูแต้มตอนนี้สิซึ่งหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยพี่มันต้องแต้มเท่าไหร่แล้วมันถึงจะเรียกได้ว่าเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงนะครับที่จะโดนไล่ออกนะจากที่ผมลองเล่นมาเนี่ยรู้สึกว่าคือถ้าแต้มมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเนี่ยก็ถือว่าโอ้มีโอกาสโดนไล่แล้วนะครับผมแต่ของน้าสันติเนี่ยเหลือหกสิบเก้านะครับก็ยังชั่วหน่อยแล้วก็จริงๆวันนี้มีอีกเรื่องนึงด้วยนะครับผมที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเราจะต้องเก็บแต้มโดยที่ไม่มีน้องวินเทอร์นะครับโอ้โหหนักนะปัญหาเนี่ยเพราะสถานการณ์ของเราตอนนี้เนี่ยชาลเก้อยู่อันดับสองก็จริงนะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เกมเมื่อกี้พวกมึงพากันสะดุดหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะขอเช็คสกอร์ซะหน่อยนะครับผมคือที่เราค้างไว้เมื่อ part ที่แล้วอ่ะเราก็อยู่ที่สองเนี่ยแหละแต่ว่าเราแข่งมากกว่าชาวบ้านเขาหนึ่งเกมใช่ปะเฮเดนไฮม์ไปเสมอนะครับแล้วก็ฮันโนเวอร์ไปแพ้นะครับรวมถึงทางด้านของฮัมบูร์กเนี่ยก็ไปแพ้เหมือนกันว่ะเฮ้ยเราแม่งมากับดวงเหมือนกันนะเนี่ยส่วนเรื่อง quest บอร์ดบริหารเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเตาะแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอแมวมองส่ง report กองหลังมานะครับแล้วเราก็เซ็นมาสักตัวหนึ่งนะบอร์ดบริหารจะได้ใจเย็นลงหน่อยนะครับผมแล้วก็เซ็นนักเตะระดับ crucial ในตำแหน่งกองหลังมาอีกหนึ่งคนนะครับผมอันนี้ไม่ยากแต่ก็ไม่ทำสักทีหรือเราจะลองหัวหมอดูไหมแบบว่าไปหาเซ็นฟรีนะครับผมแล้วก็ให้สัญญาระดับ crucial ไปเลยพอถึงเวลาจริงก็ไม่ต้องส่งมาเล่นไงเออถ้าเกิดว่ามันโวยวายหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็แบบจัดฉากทำเป็นว่าเอ้ยมันงอแงนะครับผมเราต้องปล่อยมันทิ้งเหยื่อของเราเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นแบ็กซ้ายวัยยี่สิบเจ็ดปีชาวออสเตรเลียคนนี้แล้วกันนะครับผมน่าจะหลอกง่ายดีรู้สึกว่ากำลังจะมองหาสโมสรใหม่อยู่ด้วยนะครับผมเข้าทางโจร บอกตรงเลยนะครับว่าแม้แต่โค้ชต้มเองที่ว่าชั่วเนี่ยก็ยังไม่เคยทำอะไรชั่วๆระดับนี้นะครับผมมาเพื่อความอยู่รอดเว้ยทางนั้นเนี่ยขอสปอร์ดิโกไม่ได้เราไม่ได้มาเพื่อคุยกันเรื่องนั้นนะครับผมเราเซ็นคุณมาเนี่ยเพราะว่าเราเห็นคุณค่าของคุณนะเพราะฉะนั้นคุณเอาระดับ crucial ไปนะครับผมเดี๋ยวเอามาเป็นตัวหลักเลยนะไหนดูซิว่าเขาจะยอมหรือเปล่านะครับ โอ้ยชิบหายแล้วน่าจะน่าจะไม่ได้หลอกง่ายๆว่ะผมว่านะถ้าจะเซ็นระดับ crucial แม่งต้องดู stat ด้วยเว้ยโอ้โหแบบนี้คือจบแล้วว่ะแบบนี้คือจบแล้วครับก็ต้องสารภาพเลยนะครับว่ามึงก็เป็นนักเตะที่มีคุณค่านะแต่ว่าไม่ค่อยคู่ควรกับทีมกูเท่าไหร่อะเชิญครับก่อนจะกลับบ้านเนี่ยก็หาอะไรกินหน้าสโมสรได้นะครับออกออฟฟิศไปเลี้ยวซ้ายจะเจอบะหมี่โหน่งนะครับผมผมว่าน้าสันติแม่งทำชั่วไม่ขึ้นจริงๆว่ะถ้างั้นเดี๋ยวลองทำอะไรที่มันแบบว่าเราทำได้ในสนามก่อนแล้วกันนะครับผมคืออย่างน้อยให้มันขึ้นมาสักเจ็ดสิบก็ยังดีไอ้หกสิบเก้ามันเสี่ยงเกินไปจริงๆว่ะเฮ้ยแล้วก็เหมือนจะมีคนหายเจ็บกลับมานะครับใครวะเนี่ยทีมกูก็เจ็บจนลืมไปหมดละเทดดี้เจ๊งนะครับผมโอเคสวยเลยเกมนี้เราต้องชนะเพื่อที่จะจี้ก้นจ่าฝูงนะครับผมแล้วก็ต้องเก็บ clean sheet เพื่ออนาคตของตัวกูเองนะครับ บุนเดสลีกาสองของเยอรมันครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับบุกมาเยือนคาร์ลสรูนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้คือสนามกีฬาแห่งชาติหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมลู่วิ่งมันใหญ่ขนาดนี้วะโอ้น่าสนใจครับนานๆจะได้เตะสนามมีลู่วิ่งนะอยากรู้เหลือเกินว่าจังหวะวิ่งไปหาแฟนบอลนี่มันจะต้องวิ่งไกลขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองดู <laughs> มาดูตารางคะแนนอัปเดตล่าสุดก็ตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสถิติของทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับผมไม่ใช่สิต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับน้าสันตินี่คุมทีมไหนก็ยิงเยอะนะแล้วก็เสียเยอะด้วยนะครับผมสิบเอ็ดตัวจริงของทางคาวซูรูใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับผมผู้เล่นชุดหลักๆเนี่ยก็เหมือนที่เราเคยเจอเนาะแต่ว่าส่วนสิบเอ็ดตัวจริงของทางชาวเก้ศูนย์สี่ทีมเยือนเนี่ยผมยังไม่บอกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวโดนบ่นมา เกมเริ่มครับ ฮาริดให้มาลาซ่าออกมาทางซ้ายที่วาเดเมียครับ โอยัน ให้สวยครับจังหวะนี้โชว์ดึงจังหวะรอจังหวะนี้วาเดเมียเติมขึ้นมาแล้วโอ้โหช้าไปจังหวะหนึ่งครับน่าเสียดายครับผมโอ้ดูแฟนบอลของชาวเก้เดี๋ยวนะคือมันไกลบ้านไกลเมืองใช่ไหมทำไมคนดูมาไม่เต็มสนามวะเนี่ยโอ้แล้วดูตึกลาบ้านช่องข้างหลังเดี๋ยวนะมึงมึงเตะที่เยอรมันจริงไหมเนี่ย corner ของทางชาวเก้ครับ อือโอ้โหตรงกรอบแล้วเว้ยโอ้โหปรบมือ <laughs> มงมาไม่รู้กี่เดือนแล้วนะครับผมเพิ่งจะตรงกรอบนี่แหละนะล่าสุดนี้เหมือนจะชนเสานะครับ corner ของคาร์สลูครับผม
Nope. Nope.
โอ้โหมึงก็ยังไม่ออกเนาะ โอ้ อู้โอ้ไม่ได้ละ <laughs> ขอเคร่งหน่อย อาซอกกี้ให้มาเดียว แฮร์ริส ช่องสวยแต่ว่าช้าไปนิดนึงครับ ล้ำหน้าครับจังหวะนี้โอ้แต่ถือว่าไอเดียดีแล้วครับโมฮัมหมัดอาลีโชแต่ว่าเพื่อนให้ช้าไปหน่อยครับผมแหมน่าเสียดายครับระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์ดูนะว่าผมมาในระบบอะไรตั้ง instruction แบบไหนนะครับผมผมจะยังไม่บอกแล้วกันเกมวันนี้จะได้ไม่เป็นการกดดันตัวเองด้วยนะครับผม โอ้เขาเล่นกันนิ่งจริงครับเจ้าบ้านโอ้โหแล้วส่งลูกนี้แม่นมากครับรอเลนเอ้าไปเสียหลักทำไมล่ะลูกคอฟมันโยนมาปามันโอเค กูสวนแล้วมึงทีนี้กูไม่สนใจแล้วไปครับขึ้นทางซ้ายบ้างแล้วกันวาเดเมีย ออกมาลาซ่าสุดท้ายกูต้องวนไปขวามาที่ ลาซอกกี้ครับลาซอกกี้เห็นโชชี้บอลลองตัดเผื่อมาเฮ้ยได้เฉยโอ้โหเรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้น็อตติ้งอ๋อชาวเก้ศูนย์สี่นะครับผมได้ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากโมฮัมหมัดอาลีโชครับ โอ้เดี๋ยวนะผมอยากดูอีกมุมหนึ่งอ่ะ <laughs> คือมันห่างจากสแตนเชียร์มากเลยนะเว้ย โอ้ อะไรอ่ะ โอ้แต่ไม่เป็นไรถือว่าดีครับลูกนี้โชว์เข้าข้างด้วยหน่อยนึงครับสุดยอดครับโชว์เอาไว้เอาไว้ชีวิตที่ไม่มีวินเทอร์ก็ใช่ว่าจะเพิ่งเคยเจอนะครับผมสิบสี่ประตูจากยี่สิบสองเกมครับโอ้โหฉายาจะตั้งให้ว่าอะไรดีโมฮัมหมัดอาลีโชเนี่ยไข่มุกดำก็ไปซ้ำเปเล่นะครับผมชาไข่มุกไหมแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางชาวเก้ศูนย์สี่นะครับที่นำอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากประตูของโมฮัมหมัดอาลีโชนะครับผมกองหน้าชาไข่มุกของเรานะรอบนี้ชาวเก้จะบุกจากซ้ายไปทางขวานะครับผมลาซอกกี้โชชีอีกแล้วโชชีก็โยนสิครับโอ้โหแก้ได้ดีมากครับช็อตนี้ เฮ้ยโอเคสวยครับ เหมือนว่าเขาจะเริ่มเร่ง speed บอลแล้วนะครับผมในช่วงครึ่งหลังเนี่ย โยนได้นะแต่ว่าช้าไปครับเจียวไม่เป็นไรไม่ต้องเร่งครับ ซานี่ ให้ฮาริส ลาซ่าออกซ้ายไปที่ฟานเดเมียฟานเดเมียไหลต่อมาที่โอวยันครับโอวยันลองหยอดมาโชว์ได้โค้งไหมโอ้โหไม่ได้ครับช็อตนี้ ลาซ่า เกมตรงกลางนี่เก็บกินยากจริงๆว่ะเอ้ยอยากได้กลางรับแต่บอร์ดแม่งก็ให้เซ็น defense นะครับผม ฟานดอฟให้มาอคอสตาลอเรนออกไปทางซ้ายครับโอ้ยอิตากุระถึงก่อนสวย ไป ฮาริส ลาซาออกไปทางซ้ายครับ ฟานเดเมีย อันนี้เป็นฟานเดเมียอุ้ย <laughs> อันนี้เป็นฟานเดเมียตัวริมเส้นนะครับผม เออ เจียวยิงโอ้โหยิง <laughs> ยิงเหมือนเยี่ยวเลยเจียวแล้วสวนเร็วเลยครับทางด้านของคาสลูนะ เอ้ยดึงไว้ดึงไว้ชะลอไว้ชะลอไว้ดึงไว้ดึงไว้เกี่ยวแขนไว้เออดึงไว้ดึงไว้สวยครับลอเรนเจออากูป้วนเปี้ยนอยู่ครับให้มา คอฟมันฮะ
Nope.
โอเค เอ้ย โชว์มันวิ่งอีกแล้วไปสิครับจังหวะนี้อื้อหือไอโคไอโกเบลนี่ใครวะเล่นดีอยู่นะอารมณ์เหมือน part ที่แล้วเลยไอหมอนั่นก็เล่นดีไอไอโอวูซูใช่ไหมเตะตาเหมือนกันนะฟอร์มตัวนี้ ผมเห็นในคอมเมนต์นี่บางคนก็ชอบเหมือนกันนะโอวูซูเนี่ยแล้วก็รวมถึง top comment ใช่ไหมอยากให้ผมไปดูโอซิลนะครับผมโอ้โหเอากลางรับก่อนตอนนี้ <laughs> โชว์ เฮ้ยเติมสวยไปนั่นแหละวิ่งอ้อมมาเลยลูกอากูจังหวะนี้เสาไกลมีหา นี่โอ้โหได้เว้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เนี่ยไอจังหวะเก็บแบบเนี้ยมันมันควรทำได้ดีกว่านี้คิดว่ากำลังจะส่งซาลาซาลงมาเล่นพอดีนะครับผมแต่ไม่คิดว่าจะได้ส่งแทนฮาริดนะระบบที่ผมใช้ก็ตามนี้นะครับผม สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยใช้มาลิกเจียวขึ้นมาเป็นกลางรับเพราะว่าผมลองมาคิดดูแล้วอ่ะถ้าเล่นแผนเดิมนะตอนนี้นะโดยที่ไม่มีวินเทอร์อ่ะ มันเล่นยากเว้ยไม่ว่าจะเป็นฟาเดเมียหรือจอห์นกุนแม่งใครก็ไม่รู้มายืนคู่กับโชว์นี่คือแบบหมาไม่แดกสักตัวนะครับ แมวนะ quest clean sheet ก็ต้องเก็บนะ เออเจียวเฮ้ยสุดยอดเล่นกลางรับดีกว่าคาบักอีกว่ะ <laughs> ค่าพลังมันบวกด้วยนะประเด็นน่ะโอ้แล้วจบเกมการแข่งขันเลยครับผมกลายเป็นว่าชาวเก้สามารถเอาชนะไปได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องนะชนะก่อนแล้วค่อยมาบอกแผนทีหลังจะได้ไม่ต้องโดนบ่น <laughs> โอ้สุดยอดครับ stat ตอนนี้เหลืออยู่หกสิบแปดนะครับเอ๊ะทำไมมันน้อยลงทุกวันวะเนี่ยฮาริดเนี่ยรู้สึกว่าจะเจ็บโอ้โหเจ็บเข่าอีกแล้วสี่สัปดาห์นะครับผมไปตามๆไอ้วินเทอร์เลยว่ะแล้วคือไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะไอ้ตัวที่เจ็บเนี่ยแม่งจะต้องเป็นตัวที่แบบแบกทีมอะซาลาซาวินเทอร์ฮาริดนี่ก็กำลังเล่นดีเลยนะในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งเนี่ยแต่ว่าตารางคะแนนนี่ถือว่ายังดูดีนะครับผมอยู่อันดับสองมีสี่สิบสี่แต้มนะครับเอ้าทำไม quest clean sheet มันยังไม่ขึ้นวะอ๋อแสดงว่าอ๋อมันเป็นมันเป็น streak ไงก็คือต้องเก็บอย่างต่อเนื่องใช่ไหมโอ้โหใจคอเก็บเกมนึงกูก็ยากจะตายห่าอยู่แล้วให้กูเก็บต่อเนื่องด้วยเหรอแต่ผมยังค่อนข้างกังวลกับไอ้ quest เซ็นนักเตะกองหลังในตำแหน่ง crucial อยู่เลยว่ะเอ๊ะหรือว่าถ้าเราลองวิธีนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าได้นี่มันก็จะทำให้เราประหยัดไปเยอะเลยนะก็คือเซ็นนักเตะในทีมแหละขยายสัญญาให้มันเป็น crucial นะครับผม มาไหนดูซิมาลิกเจียวเอามึงนี่แหละเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะอนาคตดีนะครับเซนเตอร์ก็เล่นได้กลางรับก็เล่นดีนะครับผมอย่างน้อยถ้าเราเซ็นไปแล้วมันแบบว่า quest ไม่เด้งเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้ยาวๆนะครับผมแน่นอนครับว่าน้าเรียกเองมาคุยวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้สัญญา crucial ครับทีนี้ก็ต้องไปลุ้นแล้วครับว่าเขาจะเอาค่าตัวเพิ่มเท่าไหร่นะเพราะว่าค่าเหนื่อยตอนนี้มัน สามพันห้าร้อย สัญญาเหลืออีกสองปีสี่เดือนเดี๋ยวขยายให้อีกหนึ่งปีแล้วกันอายุยี่สิบนี่มันยาวๆอยู่แล้วนะครับผมลองใจดีสักวันหนึ่งจะเป็นอะไรไปวะอ่ะจัดไปครับใครอยากได้ก็ยื่นมาเก้าล้านยูโรนะครับผมเดี๋ยวค่าเหนื่อยผมให้เป็นหมื่นหนึ่งแล้วกันคิดซะว่า ซื้ออนาคตนะครับผมแต่เหมือนบอร์ดบริหารจะให้พยายามลดเพดานค่าเหนื่อยด้วยไม่ใช่เหรอวะเออน้าสันติมึงห่วงอนาคตตัวเองก่อนดีไหมเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรช่างแม่งบอร์ดบริหารครับอันนี้ลูกน้องกูมึงจะทำไมเจ้าของทีมที่ดีผู้บริหารที่ดีเนี่ยมันต้องเข้าใจมันต้องตามใจผู้จัดการทีมนะครับผมเออเขารู้เรื่องฟุตบอลมากกว่าเราโอเคสวยครับโอ้โหรับไปแบบแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะเอ๊ะกูจ่ายค่าหมูหรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะถือว่าให้อนาคตเด็กนะครับผมอีกในนึงก็คือเดี๋ยวไปดู quest ด้วยว่ามันได้เรื่องหรือเปล่านะได้หรือเปล่านะไม่ได้นะครับผมต้องเซ็นมาจากข้างนอกนะแบบนี้สิที่เขาเรียกว่าทำงานท่ามกลางความเสี่ยงของจริงนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปครับผมเพราะว่าน้าสันตินี่ประสบการณ์แกโชคโชนนะคุมทีมมาไม่รู้กี่ทีมแล้วเนี่ยยังไม่มีบอร์ดบริหารท่านไหนกล้าไล่แกออกเลยนะครับ เกมที่สองของวันนี้ครับเรามาเตะในบ้านเฟลตินอารีนาของเรานะครับผมสนามนี่น่าจะเป็นสนามที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยคุมทีมมาแล้วนะเพราะว่าอย่างกูดิสันพาร์คมันก็จะเล็กกว่านี้หน่อยใช่ปะนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่หนักเลยนะครับผมแต่ถ้าจะเอาแบบจริงๆเลยนะก็อย่างที่บอกอะผมชอบสนามที่แบบอยู่กลางป่ากลางเขาเห็นวิวทิวทัศน์อะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละนะทีมเรามันไม่ใช่ทีมเล็กๆนะครับผมชาวเก้เนี่ยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับผมสนามนี่ก็ใหญ่โตมโหระทึกนะส่วนตัวจริงของทางชาวเก้ศูนย์สี่เนี่ยใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเกมที่แล้วเลยนะครับผมแต่ว่าในตำแหน่งของเอมิลฮาริสเนี่ยจะใช้เป็นโรดิโกซาลาซาแทนนะครับส่วนกองหน้าก็เป็นโชเหมือนเดิมนะครับผมทีมเยือนของเราใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับผมเอ้ยมาอยากเปิดเกมบุกใส่นักใช่ไหมทางฮันซ่าลอสต็อกเนี่ยจะเริ่มบุกก่อนนะครับ ในชุดเยือนสีขาวนะครับผม โอ้โหขาแทบฉีกครับโอยันบอลเอาบอลไม่ออกเอ้ย โอเค โอ้โหบอลไม่ออกเฉยครับช็อตเมื่อกี้โชว์ โชว์ดึงรอเพื่อนช้าไปจังหวะหนึ่งครับ แมมบ้าแมมบ้าไหลมาโอ้โห ลาซ่าก็บอกให้เพื่อนช่วยลงมากันหน่อยนะครับผมเกมรุกของทางทีมเยือนนี่อันตรายเหลือเกินครับ วานเมีย ลองเปลี่ยนแกนไปที่ลาซอกกี้สวยครับ ให้จังหวะเดียวสวยมาก ตบหักเข้ามายิงโอ้ติดบล็อกครับผมจังหวะนี้น่าเสียดายครับ โอเคสวยมาก ซาลาซายังไม่ฟิตเต็มร้อยอะเนาะค่าชาร์ปนี่คือติดแดงเลยนะครับผม แบบว่าจิ๊บ โอเค โอ้โหใจหนึ่งก็กลัวบอลมันจะตรงกรอบอีกใจหนึ่งก็กลัวจะเสียจุดโทษนะครับช็อตนี้ดูดิ <laughs> แม่งจะเตะก้านคออยู่แล้ว นิดเดียวครับ จะรอดไหมเนี่ยเกมนี้ สวยเลย เออ วิ่งตัดหลังดิ เออโอ้ทำดีกันทุกอย่างแล้วจบไม่ลงครับ โอ้ซาลาซา โอ้ยน่าเสียดายน่าเสียดาย เอา โอเค อู้ซาซา มึงพร้อมหรือยังวะเนี่ย เออ ไปดิ ยิงไปดิ โอ้ยเหี้ยกูวางจอยเลยแล้วกัน โอ้โหดูมันยิง ความคมมึงไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้สุด น้าสันติกูสุดเลย โอเคเจียวต้องอย่างนี้ดิวะอากูอ้าวเหลี่ยมเข้าลองไซก้อยลูกนี้โอ้โหติดบล็อกว่ะ โอเค ไปลาซ่าโอ้ให้เนียนมากครับตอนนี้ เออ ตัดหลังมึงตัดหลังไปมึงตัดหลังไปไม่ตัดกันกูเปิดแล้วกันเอ้ยโอ้โห ไม่ เอาได้อยู่ไหมซาลาซาโรดิโก้ซาลาซาไม่ยิงครับเล่นง่ายดีกว่า เอาเดี๋ยวเมียให้เพื่อนเติมจังหวะนี้ไป แล้วก็ยกเข้าไปแล้วก็ยิงโอ้ โหกูขอละไอ้เหี้ยโอ้เราควรได้อย่างน้อยหนึ่งประตูอ่ะก่อนจบครึ่งแรกอ่ะแต่ว่าไม่ได้ครับ อ่ะไม่เป็นไรสมาธิครับต้องลุยกันต่อไปในช่วงครึ่งหลังนะไปลุยกันเลยครับ เอาเดี๋ยวเมียอ่ะกูเติมเลือกข้างหน้าดีกว่าเว้ยเลือกข้างหน้าแล้วโอ้โหนี่ก็จะฟาดอย่างเดียวเลยไม่ได้ดูเหลี่ยมดูมุมอะไรเลย น้าสันติก็สั่งฟูลแบ็กวิ่งเติมด้วยนะครับ ต้องเอาประตูนะครับผมเติมหน่อยเติมหน่อย อืม โอเค เฮ้ยสวยมากโรดิโก้ซาลาซาโรดิโก้ซาลาโอ้โห กูก็กะไว้แล้วแหละไอ้แม่งชาร์ปแดงก็คงยิงได้ไม่ดีกว่านี้หรอกเดี๋ยวผมขยับซาลาซาไปยืนต่ำแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวดันลัสซ่าขึ้นมาเป็นกองกลางตัวรุกนะครับผม โอ้อุ้ยสวย โอเคนี่แหละ พวกมึงไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกันเลยหรือไงวะเนี่ย เซฟได้ไงวะโอ้สุดยอดสุดยอดจริงแม่นึกว่าโดนไปแล้วนะลูกเนี้ยทำใจรอแล้วนะครับผม ยังติดปลายปุ่มสตั๊ดนะครับผมโอ้โหนี่ถ้าใช้แบบปุ่มแบนนี่คือเข้าไปแล้วนะ โอเค ลุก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 ปามันรีบลุกหน่อยครับ เสมอไม่เป็นผลดีนะครับผม เด้อ เอออูมันดึงเสื้ออาจารย์
Nope.
โอ้ <laughs> โอ้ กูจะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย โขกลูกนี้แม่งก็ไม่ตรงกรอบอีก โอ้ตายแล้ว โอ้โอ้โหไอเดียบันเจิดมากอู้จับบอลจับบอลแรกอย่างเฮี้ยแต่ยิง โอ้ ไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเลยไอ้สัตว์ ไอสัตว์เอ้ยกว่าจะได้โอ้เรียบร้อยครับผมคาวเก้ได้ประตูขึ้นนำประตูชัยเลยแล้วกันนะครับผม โอ้จากบอมัดอาลีโชคนดีคนเดิมครับโอ้ฟามานกูเทพสุดโอ้สุดไปเลยพี่เชิญนอนได้ตามสบายเลยพี่ โอ้เป็นเกมที่ต้องบอกว่าปาดเหงื่อจริงๆครับ โยนจนแบบ คือ มีจังหวะจบนะเพิ่งมาได้จังหวะนี้แหละครับโอ้โห โอ้ดีใจดีใจแทนฟามานมากๆเลยอะ <laughs> เซฟชิบหายสุดท้ายกองหน้าเราก็ทำจนได้นะครับผม ทดสอบนาทีกูเตะทิ้งเลยกันเออ โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าเออ โอเค ผมค่อนข้างเชื่อว่าถึงแม้ว่าแต้มเราจะเหลือแค่หกสิบเจ็ดเนี่ยแต่บอร์ดบริหารมันไม่น่าจะไล่เราออกเว้ยเพราะสิ่งที่เขาอยากได้ที่สุดตอนนี้ก็คือเขาอยากให้ทีมของเขาอ่ะขึ้นไปเล่นบุนเดสลีกานะครับผมซึ่งการปลดผมกลางคันแบบเนี้ยไม่เป็นผลดีแน่ๆแต่เราจะไปมั่นใจเกินไปก็ไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องป้องกันตัวเองเหมือนกันนะเนาะคือณตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ในระยะสั้นเนี่ยมันก็จะมีอะไรอะ clean sheet อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมเซนเตะ crucial อันเนี้ยได้แต่ว่ามันต้องใช้เงินลงทุนนะครับผมซึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมี quest อยู่หนึ่งอันที่สามารถที่จะช่วยชีวิตน้าสันติได้นะครับก็คือการเซ็นนักเตะระดับ crucial ในตำแหน่งกองหลังมาเข้าทีมนะครับผมซึ่งต้องเป็น crucial ที่เป็นแบบว่าเป็น first team ด้วยนะก็คือเราซื้อมาจากทีมไหนก็ตามเนี่ยต้องเป็นระดับเซตผู้เล่นตัวจริงของทีมนั้นด้วยนะครับผมอันเนี้ยพอทำได้มีงบอยู่ประมาณสองล้านนะครับแล้วก็มีงบจ่ายค่าเหนื่อยอยู่แสนหกนะก็ต้องมาตัดสินใจกันอีกทีนะครับว่าเราจะจ่ายเงินซื้อชีวิตน้าสันติหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะปล่อยให้แต้มมันแดงแบบนี้ไปก่อนจนจบฤดูกาลก็ รอติดตามตอนต่อไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ